สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่กิติกู๊ดคาร์นะครับ วันนี้จะเจอกับผมน้องโบ๊ทคนเดิมเช่นเคยนะฮะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวกันนะฮะวันนี้เราจะไปดูสถานที่ที่ชาวสระแก้วเรานะฮะเอาไว้เป็นที่สักการะบูชานะครับนั่นก็คือศาลหลักเมืองครับผม ก่อนอื่นนะฮะมาแนะนำตัวรถกันก่อนนะฮะวันนี้เราจะไปกันด้วยเจ้าตัว All New Isuzu D-Max นะครับเป็นตัว Z Patrick Gear Auto ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะจะไปดูว่าศักยภาพของเขานะจะดีอย่างที่เขาโฆษณามาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะฮะที่สำคัญเลยนี่ฮะเราต้องคาด belt ด้วยนะเพื่อความปลอดภัยนะก็ความอุ่นใจนะครับเช็ค belt นะดึงอย่างนี้นะถ้าดึงแล้วพรวดออกไป <laughs> คือ belt ใช้งานไม่ได้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมเลยนะฮะว่าคันนี้มันดีหรือเปล่านะแบบที่เขาโฆษณากันสมรรถนะแห่งอนาคตนะฮะอาจจะไปเช็คกันนะครับผมไปอันดับแรกครับก็เรื่องของ feel ในการขับเบาะ นั่งถือว่าค่อนข้างสบายเลยนะฮะนี่ดูอย่างการออกตัว อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ขับค่อนข้างง่ายเลยนะฮะก็แบบเหยียบอย่างเดียวนะฮะพวงมาลัยค่อนข้างเบานะครับถือว่ากำลังดีเลยนะฮะไม่ไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ ไม่ เบาจนเกินไปอะไรขนาดนั้นนะฮะเจ้าคันนี้นะครับเหมาะสำหรับ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้งานเลยไม่ว่าจะขับแบบ ในเมืองหรือวิ่งไกลๆต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบเหยียบคลัตช์นะฮะเพราะว่าของคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ขับสบายมากแล้วก็เรื่องของแรงอัตราการเร่งอะไรพวกนี้เขาถือว่า ใช้ได้นะครับและเป็นสี่ประตูด้วยนะจะเอาไปวิ่งขนของหรือว่าจะแบบขนคนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็สวยนะฮะแล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากได้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหรืออ่าเป็น ตอนเดียวอะไรแบบนั้นเราก็มีนะครับเกียร์ธรรมดาเราก็มีมีเยอะด้วยนะฮะใหม่ๆเลยคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่าโลนะครับ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าโลนะฮะถือว่าใช้งานน้อยนะครับเป็นรถปี สิบเจ็ด นะฮะรถใช้งานมือเดียวนะครับอันนี้ก็อยากจะย้ำเลยเพราะว่าตอนนี้กิติกู๊ดคาร์ของเรามีรถค่อนข้างเยอะไว้ให้คุณผู้ชมได้เลือกกันนะครับ เอาละครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับกับศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นสถานที่ที่ชาวสระแก้วเราเคารพนับถือกันนะครับก็ด้านด้านหลังของผมเลยนะฮะตรงนี้ก็เป็นศาลหลักเมืองที่ เราพูดถึงกันนะครับ อ่าบรรยากาศจะค่อนข้างสวยนะฮะมีบ่อน้ำเอาไว้ทำบุญให้อาหารปลาครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเทศกาลศาลหลักเมืองด้วยนะฮะก็จะจัดพิธีกันแถวๆนี้เลยนะครับผม ก็จะมีผู้คนที่ผ่านไปผ่านมามาไหว้แวะเวียนขอพรเป็นสิริมงคลกันค่อนข้างเยอะนะครับขอให้ออกรถได้นะ <laughs> กับกิตติคุณขา เออขอให้ถูกหวยนะเพื่อที่จะไปซื้อรถกับเรานะครับ หลังจากที่ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเขาจะมีแผ่นทอง มาให้เราปิดด้วยจากนั้นแล้วก็ ไปเสี่ยงเซียมซีขอพรกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับใครที่สักการะบูชาหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมก็มาได้นะครับที่ศาลหลักเมืองนะฮะใครที่มาไม่ถูกก็ลอง search หาดูได้ใน Google นะครับผมจะเจอเลยนะศาลหลักเมืองสระแก้วแล้วก็อยากจะฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ตัว Z Patrick ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะฮะวิ่งมาน้อยมากครับผมใช้งานมือเดียวนะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียวอย่างแท้ true เลยนะฮะกับโปรโมชั่นออกรถศูนย์บาทนะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะฮะทุกอาชีพไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมฟรีประกันภัยหนึ่งปีพรบภาษีหนึ่งปีดูแลหลังการขายให้ด้วยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่งหมื่น กิโลเมตรหรือหนึ่งปีนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอ่ะเราจะไปเจอกันที่ไหนฝากติดตามไปด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทีมงานพวกเรากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันได้ใหม่กับกิตติกุลคาครับผมสวัสดีครับ